กระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ กระบะยกสูงทรงสปอร์ตมาก ๆ ค่ะ กับ Isuzu D-Max Hi-Lander 1.9 X Series ปี 2020 ไมล์น้อยมาก ไมล์หลักหมื่นค่ะ ไมล์อยู่ที่ 27,000 คันนี้สีขาวมุกนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 ใครสนใจนะคะ คันนี้ห้ามพลาดนะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบ bi-beam LED และไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ แม็กขอบ 18 นิ้ว กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว LED เช่นเดียวกันค่ะนะคะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย sport bar ลวดลายสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สติ๊กเกอร์ X Series นะคะ มีกล้องถอยด้านหลังด้วยนะคะ มาดูภายในคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนี่กุญแจแบบ Smart Entry ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะไมล์27,000 กิโล ลูกค้าท่านใดสนใจนี่เบาะทรงสปอร์ตมากๆ ติดตามได้ในคลิปเต็ม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งพาทุกท่านนะคะมาพบกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถที่การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นค่ะคันนี้เป็นรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ กับ Isuzu D-Max Hi-Lander 1.9 X Series ปี 2020 สีขาวมุกสวยมาก ไมล์หลักหมื่น คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลย ลูกค้าท่านใดสนใจตัว X Series นะคะ คันนี้ชุดแต่งครบคันนะคะของ X Series เขาเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชม ไปพร้อมๆกันรอบๆคันค่ะ คันนี้ได้กระจังหน้าสีดำนะคะ โลโก้สีแดงค่ะ เป็นตัว Isuzu เนาะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แบบ bi-beam LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นเดียวกัน ป้ายทะเบียนเป็นชลบุรี เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะคะ ตัวซีรีส์ลาย X Series นะคะ คันนี้สภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยค่ะนะคะคันนี้สภาพเดิมสวยจริง ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะ เรามีการปรับสภาพเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะนะคะคันนี้สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะแม็กสีดำนะคะ6รูโลโก้สีแดงอยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะคันนี้นะคะซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ยางปีเดียวกับตัวรถเลย ยางปี 2020 นะคะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อคันนี้กันบ้างค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ 096 1984963 ค่ะ อันนี้ก็คือซุ้มล้อเนาะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ ในส่วนของ ใกล้ๆนะคะ กับซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัว X นะคะ สีแดงที่เป็นตาสัญลักษณ์ X Series ค่ะ กระจกมองข้างสีขาวมุก ตัดกับพลาสติกสีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เป็น LED ด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดสีดำให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เป็นรถ 4 ประตูนะคะ คันนี้ ที่เปิดนะคะ เป็นกุญแจ Smart Entry ด้วยนะคะ นี่กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมมาพร้อมกับสัญญาณนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ สัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะน็อตนะคะ สภาพเดิม น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกของทางเพชรยนต์ออกไปแล้วเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้คือน็อตต่างๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะ สภาพเดิมสวย แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สีขาวมุกบันไดข้างค่ะสีดำนะคะ ก็ตัดเนี่ยค่ะ บันไดข้างสีดำนะคะ แล้วด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะสีเทา ตกแต่งด้วยวัสดุสีเทา อ่ะอันนี้ก็เป็นสันคมของเขานะคะ สภาพเดิมสวยจริง ๆ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเป็นรอย สะเก็ดหินกระเด็นนะคะ เป็น เสน่ห์ของรถมือสองเนาะอันนี้สภาพเดิมดูประตูค่ะเนี่ยรอยเมคอาร์ตเดิมแท้ นะเดิมแท้สภาพเดิมสวยเลย นี่นะคะ ส่วนแผงประตูนะคะ ก็มีลูกเล่นนะคะ สีแดง ให้เหมือนกับตัว X สีแดงเมื่อกี้เนาะสีแดงตัดกับสีดำที่เปิดด้านในนะคะ ก็เป็นสีเทาเมทัลลิก อ่ะติด ฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านข้างประตูสภาพเดิมสวยเลยนี่ค่ะ รอยคมสันต่างๆ แล้วก็เนี่ยนะคะ ร่องรอยต่อของ กระบะนะคะนี่สภาพเดิมสวยจริงๆ มาดูแม็กด้านหลังกันบ้างค่ะนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ โลโก้ Isuzu สีแดง อ่ะให้ดู นี่เลยนะคะ ซุ้มล้อมาพร้อมยางอะไหล่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0961984963 และส่วนด้านหลังค่ะนะคะ sport bar นี่ ก็จะได้เป็นสีขาว นะเบรก เป็น LED มีระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะ แล้วก็แม็ก liner ตรงนี้ นี่นะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายกระบะก็มีสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ลวดลายของ X Series นะคะ นี่ค่ะ ด้านขวา X สีแดงนะคะ แล้วก็มีคำว่า Series ที่เป็นโครเมียม แล้วก็คำว่า Isuzu D-Max ด้านซ้าย Isuzu สีแดงนะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมตัว D-Max กันชนด้านท้ายค่ะนะคะสภาพเดิมสวยจริงๆป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะอ่ะมาก้มต่ำดูด้านล่างกันค่ะ ก้มต่ำดูด้านล่างกัน ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้เลย 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ อ่ะมามีกล้องถอยด้านหลังด้วยนะคะ นี่มาเปิดด้านหลังดูด้านหลังกัน ในส่วนของตัวน็อตต่างๆของ X Series คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ 659,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ถ้าเครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้ เช่นเดียวกันนี่นะ ตัวรอยเมคอาร์ตต่างๆ สภาพเดิมสวยเลยเนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ต ไฟท้าย ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ตรงนี้จะมีร่องรอยนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ โดยรวมแล้วโครงสร้างตัวรถนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆนะ โดยรวมแล้วนะ ตัวรถสภาพเดิมสวยจริงๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอน นะ แล้วก็ sport bar ตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวด้านข้างก็จะตกแต่งนะคะ ก็มีตกแต่งสีดำตัดกับสีแดง ให้ดูแบบเข้ารูปเข้ารัดกับตัว X Series นะคะ ดูแบบว่าดูสปอร์ตมากๆเลยนะเดี๋ยวปิดด้านหลังนิดนึง ให้ดูด้านท้ายกันอีกรอบนึงค่ะนะคะ นี่คือด้านท้ายของ X Series นะคะ กระบะ 4 ประตูยกสูงรุ่น X Series ปี 2020 ตัว 1.9 นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,900 เป็นรถขับมือเดียวไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์หลักหมื่น ถือว่าเป็นน้องป้ายแดงเลย มาดูภายในกันนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเห็นไหม เบาะหนังด้านหลังนี้ก็ดูทรงสปอร์ตมากๆนะคะ สภาพสวย มีคาร์ซีทนะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับคาร์ซีทได้นะคะ เป็นตัว ISOFIX เนาะตัวนี้ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังค่ะ แผ่นยางรองเรียบร้อย กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้ง2เบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ส่วนเพดานค่ะ มีไฟตรงกลางแล้วก็ด้านหน้า นะคะ อ่ะ ดู ข้างประตูฝั่งนี้กันบ้าง ตัวรอยน็อตต่างๆ สภาพเดิมสวยจริงๆ นี่แผงประตู เดินตะเข็บด้ายสีแดงนี่นะคะ ขอบประตูเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตเดิมๆสภาพเดิมสวยจริงๆมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ฝั่งคนขับค่ะ ดูเบาะซะก่อนเบาะดูสปอร์ตตรงนี้ก็มีตัว X สีแดงค่ะนะคะเป็น โฉม X Series นะคะเบาะดูแบบด้านข้างก็สามารถโอบรัดสรีระได้ดีนะคะ นี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะหุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยซ้ายขวาเลยคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start เป็นปุ่ม start มือนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดให้ดูในส่วนของเลขไมล์บอกว่าไมล์น้อยจริงๆน้องๆป้ายแดงเลยนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะอันนี้ก็ ตกแต่งด้วยวัสดุ สีเงินนะคะสีเทาเมทัลลิกนะตัวนี้ อ่ะมา ดูเลขไมล์กันดีกว่ากุญแจเขาจะเป็นทรงนี้นะคะนี่ค่ะกุญแจ นะคะมีหุ้มหนังด้วยนะคะเป็นตัว Isuzu สีแดงนะคะนี่ อ่ะมา ดูเลขไมล์กันดีกว่าคันนี้ ปุ่ม start นะคะ จะอยู่ ข้างๆอ่ะกุญแจร่วง เหยียบคลัตช์นะคะแล้วก็กดปุ่ม นี่ หน้าจอนะคะคันนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะเป็นไม่ใช่ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาขอประทานโทษเป็นเกียร์กระปุกนะคะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด เป็นเกียร์ธรรมดานะคะทุกคนเมื่อกี้น้ำหนึ่งขอประทานอภัยค่ะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด อ่ะ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อบลูทูธเพราะว่าฉันไม่ได้เชื่อมต่อจ้านะคะอ่ะ กลับไปที่ ด้านหน้าหลักนะคะ อันนี้ก็คือมี FM AM นะคะ FM AM ก็ลูกเล่นแล้วก็ตัวนี้นะคะถอยหลังเนาะมี จอเนาะอ่ะ นี่ให้ดูจอ ชัดแจ๋วเลยนะคะก็มีกล้องมองหลังนะคะเวลาเราถอยเนาะ แอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกแบบมือหมุนแล้วก็มี ตรงนี้นะคะลูกเล่นต่างๆของเขา อ่ะ นี่ AUX USB นะคะตรงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะนี่ ก็มี ลูกเล่นปุ่มต่างๆในส่วนฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าด้วย หน้าจอนะคะ นี่คือหน้าจอ เป็นแบบ 3D นะคะ เป็นแบบ 3D หน้าจอก็มองสบายตาค่ะ คอนโซลด้านหน้า นี่นะคะ ข้อมูลรถคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max อ๋อลืมพาดูเลขไมล์ใช่ไหม คันนี้นะคะ ลืมพาดูเลขไมล์ ไมล์อยู่ที่ 20,000 กิโลนะคะ มา ไมล์น้ำหนึ่งต้องปิดประตูก่อนนี่ <laughs> เลขไมล์ถึงขึ้นเนาะเลขไมล์อยู่ที่ 27,594 กิโลนะคะ 27,594 กิโลนี่ค่ะ เลขไมล์ ไมล์น้อยมากคันนี้ขับมือเดียวนะคะ ขับมือเดียว มาดูค่ะ Isuzu D-Max 1.9 X Series 659,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดปี 2020 เนี่ยค่ะ 27,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ มีตรงนี้นะคะก็คือที่ใส่แว่นตา แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้ามีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า แล้วก็มีกระจก ที่บังแดดมีกระจกให้ด้วยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีไม่มีหน้าคน มีไฟด้วยนะคะ มีไฟด้วย มีไฟตรงกระจกด้วย นี่ก็คือคอนโซลด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็มีตัว X นะคะ เดี๋ยวเปิด นี่ ก็มีคู่มงคู่มือ คู่มงคู่มือ มีคู่มือให้ด้วยนะคะ คู่มือ แล้วก็ตรงนี้ นี่ ก็สามารถเปิดได้ ด้วย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0961984963 ค่ะ ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลย อันนี้ก็คือตรงกลางตรงนี้เนาะก็มีช่องใส่แก้วน้ำเนี่ยค่ะ ถ้ามองจากด้านหลัง นี่นะคะ มองจากด้านหลัง ได้เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายๆเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะนะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยเอามาเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เริ่มจากฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ยังสภาพสวยอยู่เลยนะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานค่ะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ นี่นะคะ พวกตัวน็อต ต่างๆ ไม่มีรอยครูดไม่มีประแจไขนะคะ รอยเมคอาร์ตเรียงกลม สวยๆ คมๆ แบบนี้เลย สภาพเดิมสวยจริงๆ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครเนี่ยรอยเมคอาร์ตเดิมๆจาก โรงงานผลิต เข้ามาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เข้ามาทดลองขับได้เนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตอันนี้จะเป็น รอยจากโรงงานผลิตนะคะ ที่เขาทำมาเนาะเนี่ยค่ะ ฝากระโปรงเดิม แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ด้านใน นี่นะคะ ด้านข้าง สภาพเดิมสวยจริงๆ คันนี้สวยมาก ไมล์20,000 กิโลเองนะคะ อยู่ที่ 27,000 กิโล เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตคมๆ ไฟหน้าอันนี้คือไฟเดิมแท้จากโรงงาน ไฟเดิมจากโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยต่อ นะคะ เป็น VGS Turbo นะคะ Intercooler ตัวนี้เนาะนี่ ไทโคอิโตะอันนี้คือแผ่นเพจ เดิมๆจากโรงงานค่ะเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตไม่ได้โดนด้านข้างมาแน่นอน ก่อนปล่อยนะคะ เราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ แล้วตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่อง Isuzu นะคะ DDI Blue Power อ่ะเครื่อง 1.9 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ อยากเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครนะเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max Highlander นะคะ 4 ประตูปี 2020 1.9 Highlander X Series นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 659,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะได้รถคันนี้อยากซื้อรถคันนี้กับน้ำหนึ่งกับเพชรยนต์นะคะ เตรียมเอกสารให้ครบอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ เครดิตเป็นอย่างไรก็สามารถโทรปรึกษาได้เลยมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 สนใจก็โทรเข้ามา 0961984963 หรือ 0954864565 ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ